สวัสดีครับเพื่อนๆ จากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตมาให้เพื่อนๆนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหกเดือนสิบสอง หกห้า ผมมีข่าวอะไรมาฝากบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับเกี่ยวกับ Apple iPhone สิบสี่ Pro เกือบได้ใช้ จี พี ยู ที่แรงกว่านี้ แต่ดันเจอปัญหานาทีสุดท้ายซะก่อน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า จี พี ยู เนี่ยก็คือประมวลผลของกราฟิกนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่เข้าใจ ซึ่งมีการจัดหนักจัดเต็มทุกเทคโนโลยีเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน iPhone สิบสี่ Pro มีการทดสอบแรงสมใจเลย แต่มีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือตัวชิปเนี่ยมันกินแบตเตอรี่มากไปนะครับแล้วก็เกิดความร้อนมหาศาลที่เกินควบคุมได้ทำให้ทาง Apple นะครับต้องหันมาใช้ เอ สิบห้า Bionic แทน คือปรับปรุงครับให้ดีขึ้นกลายมาเป็น เอ สิบหก ไม่งั้นนะเพื่อนๆอาจจะได้ใช้ชิป จี พี ยู ที่แรงมากมหาศาลเลย เป็นไปได้นะครับว่า iPhone สิบห้า เนี่ยที่จะออกมาล่าสุดเนี่ยอาจจะมีการปรับปรุง จี พี ยู และสามารถแก้ไขตัวกินแบตแล้วก็เป็นได้ครับต่อไปมาฟังข่าวที่สองนะครับ คือลือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง เอฟ อี ครับ มีอยู่จริง และอาจจะเปิดตัวปีหน้าโดยมาแทน Galaxy เอ เจ็ดสี่ ในราคาเท่ากันครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง เอฟ อี อาจจะมานะ มาแทน เอ เจ็ดสี่ ด้วย ซึ่งข่าวลือ Galaxy เอ เจ็ดสี่ เนี่ยจะถูกตัดออกไป ก็คือจะไม่ผลิตละปีหน้า แต่ไปมามามีข่าวมาใหม่ครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง เอฟ อี จะมาแทนที่การตลาดนะครับ คือตัวนี้จะใช้ชิปเป็น Exynos สองพันสามร้อย ส่วนกล้องเนี่ยจะมีความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ในราคาของ เอ เจ็ดสาม ราวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ในส่วนของแท็บเล็ต Galaxy Tab เอส แปด เอฟ อี นะครับ ก็คาดว่าจะใช้ชิปเป็น Exynos สองพันสามร้อย เช่นกัน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวลือเรื่อง Galaxy Tab เอส เก้า ที่จะเปิดตัวในไตรมาสที่ สาม หรือประมาณกันยายนถึงตุลาคมปีหน้าครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลข้างต้นเนี่ยยังเป็นข่าวลืออยู่ เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับต่อไปข่าวที่สามนะครับ Redmi เค หกสิบ Series ยืนยันเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ ยืนยันกล้องเรือธงพร้อมกันสั่น ดีไซน์พรีเมียม ชิป Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และชิป Dimensity แปดพันสองร้อย ครับ และตอนนี้นะครับ Redmi เค หกสิบ มากับชิป Dimensity แปดพันสองร้อย หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย เป็นจอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับ หกสิบเจ็ด วัตต์ด้วย รวมถึงกล้องหลังให้มา หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ เป็นเลนส์ของทาง Sony ด้วยนะ แล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส อีก ส่วนรุ่นพี่นะครับ Redmi เค หกสิบ Pro เนี่ย เห็นว่าชิปเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ความละเอียด สอง เค เลยนะ อัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เห็นว่าจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ แล้วจะมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้าง และราคาจะออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมกันครับ ต่อไปข่าวที่สี่ Moto จี สิบสาม แล้วก็ อี สิบสาม เนี่ย หลุดภาพ render พร้อมผ่านกสทช.ลุ้นเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้นะครับก็มีเบาะแสหลุดมาเรื่อยๆสำหรับมือถือ Moto นะครับ ตัว จี สิบสาม เนี่ยเห็นว่ากล้องให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย เป็น USB Type C นะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ แรม สี่ นะ จับคู่กับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ในส่วนของ อี สิบสาม นะครับให้ชิปเซตเป็น Unisoc ที หกศูนย์หก จับคู่กับ แรม สอง แล้วก็เป็น USB Type C ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าข้อมูลยังออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ ต่อไปข่าวที่ห้านะครับ เห็นว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย มันจะมีสีใหม่ทั้งหมด สอง สีนะครับมีสีประมาณสีชมพูแล้วก็สีชาเขียวนะครับ แต่ชมพูของเขาออกม่วงๆนิดนึงนะ ที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ตัวชิปก็เป็น Snapdragon แปด Gen ส อง ส่วนปากกาเนี่ยก็จะมีให้เหมือนเดิม เป็นจอขอบโค้งเหมือนเดิม ชุดกล้องหลังอัปเดตนะครับ เป็น สองร้อย ล้านพิกเซล หน้าจอมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ พอๆกับ iPhone เลย เห็นว่ากล้องหน้าอาจจะอัปเกรดเป็น สิบสอง ล้านพิกเซลนะ เหมือนได้ยินข่าวมาอย่างนี้ แล้ววันเปิดตัวเห็นว่าเป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบข่าวสารของผมนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงครับ